สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกเห็ดกันจ้า เป็นน้ำพริกผัดนะคะ เป็นน้ำพริกเห็ดร่มค่ะ เราก็จะผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ แช่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันเลยจ้า ไปได้เห็ดร่มมาเยอะเลยค่ะ เนื้อแน่นๆ เนื้อเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ดูค่ะ นี่เลยจ้า ไม่มีริ้วรอยของหนอนของทากเลยค่ะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ ยายจะฉีกเห็ดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้มสักสิบนาทีค่ะ อันนี้คือยายฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปต้มแล้วสิบนาทีจ้า ต่อไปเราก็จะเอาไปอบอีกรอบนึงนะคะ ก็จะมีหอมชะลอตนะคะ ตามนี้เลยค่ะ กระเทียมห้ากลีบใหญ่ๆเลยค่ะ เราจะใส่พริกป่นลงไปค่ะ ก็จะทำแบบง่ายๆสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะ หอมกับกระเทียมนี้ก็จะเอาไปอบเหมือนกันค่ะ ยายจะชอบใช้วิธีอบมากกว่าจะคั่วนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาเนาะ หั่นๆแล้วก็ใส่ถาดอบเลยจ้า ยายก็จะอบให้แห้งประมาณนี้นะคะ ไม่ให้เขาแห้งจนเกินไปเนาะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า หอมกระเทียมยายก็จะอบให้พอเหลืองๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทั้งหมดมาปั่นรวมกันเลยจ้า ยายจะแบ่งปั่นสองรอบจ้า เพราะว่าไม่งั้นเขาจะเต็มเครื่องนะคะ ยายจะใส่พริกป่นไปด้วยหนึ่งทัพพีนะคะเราจะไม่ปั่นจนละเอียดจนเกินไปค่ะ เอาแค่นี้ก็พอจ้า เสร็จแล้วก็นำมาผัดค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะค่ะ ใส่น้ำพริกของเราลงไปเลยจ้า ก็จะผัดคุเลคุเลไปจนจนเนื้อเนียนสวยเลยค่ะ จนเข้ากับน้ำมันเข้ากับเข้าเครื่องดีนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะ ผงนัวเล็กน้อย แล้วก็เกลือจ้า ยายจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนค่ะ พริกเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ด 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 จืดนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลืออีกนิด เผ็ดสะใจดีแท้ แค่นี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วจ้า น้ำพริกเห็ดร่มของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกผัดนะคะ เอาไว้คลุกข้าวหรือเอาไว้ใส่ในต้มยำค่ะ ได้หมดเลยจ้า เผ็ดไปนิดนึงค่ะ แต่ก็แซ่บดีเลยจ้า สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ